เจโลก็กราบสวีดัสสวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมแคสเตอร์เกมเมอร์นะทุกคนก็วันนี้มาอยู่เกมสาวน้ำขยะใจขยะใจเฮ้ยเออมาลุยกันเลยดีกว่าเปิดมาก็ขอไปเท่าไรกันดีอ่ะ สาวถ้ำเราต้องไปเท่าไรกันดีสาวถ้ำผมว่าไปเจ็ดอ่ะได้กินชัวร์ ชัวร์แน่นอนจริงบางคนดู มากับงบสามพันสามร้อยสิบสี่บาทนะคนดูก็เพิ่งได้มาจากลัคกี้ในเก่านะเออ คุณจ่ายที่บอกเลยว่าสวยมา ก็มาต่อสาวถ้ำกันเลยดีกว่าน้องคุณดูมา อ่าเปิดมาก็ไปซื้อดีกว่าหลายนอกสุดไม่ใช่สุดเออลัคกี้ละอ่า ลองใช้ดูเผื่อปัง เผื่อได้ <laughs> ของต้องแน่อยู่แล้วของมันต้องได้อยู่แล้วสิจริงว่าเขาดูโอ้โหแม่งโอ้โหเดี๋ยวนี้แม่งสาวถ้ำแม่งมาจริงโอ้โหชิดขี้ไม่มาเลยอ่ะ แม่งหนีเที่ยวหรือเปล่าอุ้ยแล้วฟรีเกมลงหรือเปล่าชิดขี้ถ้าลงในเวอร์ลงนี่บอกเลยเวอร์แต่แม่งไม่ลงไอ้เหี้ย <laughs> เกินไอ้สัตว์เอ้ย มาหน่อยมาหน่อยครับอุ้ยลงเฉยเช็ดขี้เฮ้ยเวอร์อันนี้เวอร์อันนี้เวอร์จัดเออ แล้วประเด็นประเด็นเอ้ยประเด็นมันลงเฉยประเดิมเฉยไอ้เหี้ย กูเอ้ยมา อีกก้าหมุนมายังไงก็มาชัวร์ คือแม่งบอกเลยว่าสาวทำช่วงนี้ไม่มาจริงแต่แล้วแม่งมาเฉยไงเออถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีสิจริงอะโอ้โห อะไรมันจะดีกว่าสาวถ้ามาเฉยอะ <laughs> จริงวะโอ้โหแต่แม่งไม่มาเลยแกประเด็นอะโอ้โหฟรีเกมกูได้สองบาทไม่เอาแล้วพี่ โอ้โหชิดแค่ เออห้าสิบบาทอย่างน้อยก็ได้โห อย่างน้อยก็ได้อยู่สิบเอ็ดบาทฟรีเกมใจอยากจังฟรีเกมใจหนักจังอะโอ้โหได้อยู่เอ้ยแล้วไว้มาสองร้อยยี่สิบหกบาทมาไงเออของน้องงี้สิ ชิดเคได้เกิดว่ะ แล้วไม่ได้เกิดด้วยไงประเด็นอะสองร้อยเก้าสิบหกบาทเชด สวยๆ ธรรมดาที่ไหนสาวท่ามบอกเลยถ้าได้เกิดคือได้เกิดนะบอกก่อน เออขอแจ้งเกิดแล้วพี่โอ้โหแม่งดับชัวร์ อย่างไรก็หนึ่งหมุนสุดท้ายได้แน่นอนได้แน่นอนพี่แม่งไว้มาแต่ไม่ใจเหี้ย เกินสามร้อยหกบาทอย่างน้อยก็ได้อยู่เลยวะเออ โอ้คิดว่าจะได้สองบาทซะแล้วจริง ใจหายวูบเลยเหี้ย คือฟรีเกมมายังไงก็ได้แน่นอนสาวถ้ำแต่ฟรีเกมลงลงยากไปหน่อยช่วงนี้ช่วงนี้สาวถ้ำไม่ค่อยมาแม่งหนีเที่ยวหรือเปล่าคนดูไม่รู้นะ ไอ้เหี้ยโอ้เฮ้ยนั่นไง งี้ก็ไหลนอกเบเจ็ดกันเลยดีกว่า เออเมื่อเมื่อกี้กูก็ไหลนอกนะจริง สามสิบหมุนแบบไหลแบบยาวๆกันเลยดีกว่า รอฟรีเกมเข้าดีกว่าไม่ซื้อแล้วจริงวะเออ รอฟรีเกมเข้าดีกว่าเปิดมาแม่งกี่ฟรีเกมเข้าคือสวยนะจริงวะเออ แต่ไว้มาได้ป่ะสองบาทที่เคยได้โคตรเยอะและแปดบาทสวยๆดิมาดิเต็มแถวบ้างไม่ได้อีอ่ะเกิน โอ้ยว่าได้แม่งไม่ได้เฉย ไอ้ชิบหาย ไอ้สาวทำไอ้สาวทำคือลืมเปิดเสียงเกมใช่ไหมนะ โอ้ ต้องเปิดหน่อยคือมันจะได้มันไงเออหรือเปล่าวะ สามบิมวนจัดไป รุย โอ้โหแม่งไม่มาเลย สาวดำสวยอะ สาวดำขยายจอยมาหน่อยครับอือสาวดำแม่งช่วงนี้ มันไม่มาไม่ค่อยมาจริงคุณดูถ้าใครเล่นได้นะบอกเลยว่าคือเทพนะเออ ยังไง แม่งไม่มาเฮียเกินสามสิบหกบาทว่ะ โอ้โหไหลอีกพี่ขออีกหน่อยได้ไหม อือแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยไหลน้องไม่ได้จริงขอซื้อเลยละกัน ไหลอีกเออเวลาหยุดไหลเวลากดหยุดแบบนี้แม่งจะไหลได้นะเออจริงเออเหมือนกูใช้สูตรเลยดีกว่ามั้งสูตรกดเองมา มาชัวร์คือระดับมือทองกดแล้วนะมาชัวร์ไม่มาเฮียกดซื้อดิรออะไรสามร้อยสิบจัดไป ยังไงก็มาชัวร์เชื่อดิเออ มาแน่นอน แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเปล่ามาดิคือสาวทำต้องมาแล้วจริงปะฟรีเกมรอบเมื่อกี้ยังจ่ายเลยซื้อก็ต้องได้เลยเออเอมาเลยสวยแล้วคอโบไหลหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เอ้ยไหลอยู่สามยี่สิบสามบาทสวยๆถ้าไหวมาคือดีแต่ไหวมามันคือเฮียไม่ไม่มาไง เออสองบาทยังไง แล้วยังไงไม่ไหลต่อเลยพี่ครับ โอ้แล้วพี่ชายเขาไม่ไล่ต่อหรอวะเขาดูจริงอะ อีกสามหมุนโอ้โห ท้ายพายุพี่ไม่เอาท้ายพารานะขอท้ายพายุ โอ้โหเป็นขายพาราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เอาดีเออเต็มจอไปหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทท้ายพายุมาแน่นอนแบบนี้แบบนี้ไม่มาไอ้เหี้ย โอ้โหขอท้ายพายุนะพี่เออห้าสิบบาทไหลขออีกดอกอีกดอก แล้วก็ไหลอีกที โอ้โหคูณสิบหกแล้วนะไอ้เหี้ยไม่ได้ ไม่รอดว่ะ ไม่รอดแม่งคุมกันเนิร์ดกูทั้งนั้นสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเช็ดแค่ เช็ดแค่กูซื้อไปสามร้อยเลยนะสามร้อยสิบเลย แบบนี้ดูทรงแล้วต้องหลายดอกอะพี่ สูตรก็ใช้ไม่ได้ว่ะสามสิบหมุนจัดไปไหลแบบยาวๆกันเลยละกัน โอเคปะ เอ้ยอย่างน้อยก็ได้ต้องต้องได้สักดอกเลยจริง กูได้ดอกแล้วก็ถ่ายไอ้กูโอ้ยกูหนีเลยอะถ่ายอะไรอะ หนีดิโอ้ยฟรีกีไม่เข้าไม่เข้า เฮ้ยแม่งมาสองตัวบ่อยเกินเอ้ยเฮ้ยเอ้ยแม่งโอ้แม่งมาสองตัวไอ้สัตว์เอ้ยเกินจริงปะโอ้ไหลดิแบบนี้ก็ไหลสิไหวมาไหลไหลดิเออแล้วไหวไหวสองตัวได้แน่นอน ได้ดิได้เออของต้องไหลอย่างงี้แล้วมันก็ไหลอีกตัวเพลงมาเฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยมาว่ะสามพันเจ็ดร้อยโอ้โหเช็ดเข้ เช็ด ดอกเดียวอย่า มาว่ะสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาท โอ้โหเหี้ยดอกเดียวสามทำกูมาจัด แล้วแม่งไม่มาแล้วไงเออแบบนี้แบบนี้ดูทรงละมีสูตรว่ะคนดู มีสูตรต้องหนีว่ะ <laughs> ใครจะอยู่ล่ะแบบเนี้ย ขอสักหมุนสองหมุนดิมาเปล่า หนีดีกว่า ไม่อยู่ละ งั้นคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็คุณดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะคุณดูก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย